ครับวันนี้นะฮะ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบ คันนี้สายลุยกลับใจครับ มาดูครับ รอบก่อนครับ ล้อทรงเมกาครับขอบ ยี่สิบสอง วันนี้บอกไม่ไหวแล้วหอน กินน้ำมันหอนขับพวงมาลัยกระพือ ทรงเมกาหล่อเท่ดูดี แต่ข้อเสียก็มีเยอะแยะมากมาย วันนี้อเมริกากลับใจครับ มาเป็นนี่ครับ ล้อแท้ Flow Forming ดับเบิลยู ทู ครับนะครับขอบ ยี่สิบ กว้าง เก้า นิ้ว ออฟเซ็ตบวกสิบห้า ตัวนี้เป็นล้อ Flow Forming นะครับล้อเบานะครับ Flow Forming นะครับหรือ Flow Formex Plus นะครับข้อดีของเขาคือ หนึ่ง เหนียว สอง เบา สาม ลดภาระในเรื่องของช่วงล่าง สี่ ประหยัดน้ำมันนะครับ เน้นของดีเต็มกราฟสีเงาฉ่ำๆยางครับ สองเจ็ดห้า ยี่สิบ ครับ บี เอฟ เค โอ ทู ผมได้มา สี่สิบ เส้นนะครับ ขายหมดแล้วเหลือ สี่ เส้นสุดท้ายครับ ไม่มีแล้วนะครับ ของขาดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ มียาง บี เอฟ ล้อ ดับเบิลยู ทู ล้อ ดับเบิลยู ทู ชุดหนึ่ง สี่หมื่นสองพัน บาท ยางเส้นละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ไม่มีของแล้วหมดแล้วหมดเลยครับ เป็นอเมริกากลับใจ เน้นของดี เน้นทรงรถครอบครัวนะครับ สไตล์ วี ไอ พี ฝากอีกหนึ่งแบรนด์ด้วยครับ ดับเบิลยู ทู นะครับหล่อๆแบบนี้เลยไปครับ สวัสดีครับ